เหรอเมื่อคืนบวกเยอะเปล่ารวยดิ ว่าแล้วได้ยินเขาว่ารวย แต้มไปนะครับ แต้มไปแล้วนี่ ไม่ได้เห็นลุงแว่นบุญมานะครับ น่าจะไม่ น่าจะไม่ได้เล่นนะครับ สี่หัวสี่แปร แรกแค่เสิร์ฟ เอาสองพัน ลุงลุงได้เล่นครับลุง พี่เอาไหม ได้เล่นครับลุงได้เล่นครับ ผ่านผ่านผ่านผมนะลุงจบเกม จบเกมโอนเคลียร์
ใช่ไหม
ยกไม่เข้านะครับฝั่งนู้นนะครับ เอาแล้วครับยังเกี่ยวได้อยู่ครับพี่ทุยครับ โอ้ดูสิครับพี่ปูครับสภาพ
เอาครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามเพชรเกษมหกสิบแปดนะครับคู่ที่ท่านรับชมอยู่ตอนนี้เป็น
โอเคครับโอเคครับลุงนะครับโอเคครับ
ทูฟุยปากน้ำนะครับจับคู่กันนะครับข้ามสี่หัวสี่แปดครับเจอกับเจ้าโจห้าวกับเจ้าเข้ม โจห้าวเพชรเกษมหกสิบแปดกับเจ้าเข้มสวนผักนะครับ
โอเคครับลุงผ่านคอปนี่แหละครับลุง
เป็น
รู้เรื่องครับ
ข้ามสี่หัวสี่แปดนะครับ
ศูนย์ต่อสองครับ เอาละครับตอนนี้มีโต้วาทะกันแล้วครับ
เอาเปิดหนึ่ง
ยัดพี่เข้มมาพี่เข้มชูดไปเอาแล้วครับยกค่อนข้างห่างครับ
เอายก เจ้าโจมงไปเจ้าทุยเปิด
ยังได้อยู่ครับ
ยกเอา
เอาละครับมาดูครับไปไหนครับพี่ทุยครับ
เจ้าทุยมงมาข้างหลังเอา
เอาแก้มาครับไอ้โจยังไงครับโจดิ้นครับเอายังไงครับพี่เข้มครับ
เอาเข้มมงไปเอาเปิด
โอ้ดูสิครับฝั่งนี้ทำอะไรก็ดีไปหมดครับ
โอ้โห
พรุ่งนี้ขอนแก่นบ้านบะขามแชมป์แน่นอนครับ ไอ้ตะกร้อกีฬาแห่งชาติอ๋อครับผมใช่ครับ ขอนแก่นนี่แข็งอยู่แล้วครับไม่ต้องพูดนะครับไม่ต้องห่วงครับขึ้นชื่อว่าขอนแก่นเนี่ย
เอาเปิดหนึ่ง
ปักอยู่แล้วนะครับขึ้นชื่อว่าขอนแก่นเนี่ยครับ
เอายกนี่ปักเขาให้เรียบร้อยไหม
ทั้งวินัยดีนะครับวินัยการซ้อมของน้องๆก็ดีนะครับร่างกายก็ดี นะครับ นะครับ วินัยดีการฝึกซ้อมดีกินอิ่ม กินอิ่มนอน
ศูนย์ต่อสองครับ
กินอร่อยนอนอิ่มมันดีหมดครับ
ปูโซมาเจ้าโจเปิดเจ้าเข้มยกเข้าไปเจ้าเอายกล้นโอ้โห
นะครับ ถ้าเกี่ยวกับกีฬา เอาแล้วครับล็อกแล้วครับ เล่นไปแล้วไง เพิ่งเริ่มโอ้เออทำไมเมื่อกี้นำเจ็ดสามจะแพ้เลยไม่เห็นนี่ ก็บูทุยไง ใช่ไหมล่ะนี่ก็แต้มนำแค่สองแต้มจะไปกลัวเลย
เอาแล้วสามต่อศูนย์
ฝากบอกเข้มสวนผักแม่ว่า แม่เบิงยูเดอร์เล่นดีๆพี่เข้มพี่เข้มพี่เข้ม
ทักทายครับคุณแมวนะครับสอดแจ้งบอกครับมื้อนี้แต่ก็เริ่มเตะแอดมินเลิกไลฟ์สดนะครับคงประมาณสัก
เจ้าเล่นดีๆแม่เจ้าเบิงยูนี่เพิ่นว่า ไอ้โต้งสาวอะไรเนี่ย
ตีสองตีสามนะครับประมาณน่าไม่น่าเกินนั้นนะครับ
ฝากบอกเข้มสวนผักแน่ว่าแม่เบิงยูเดอร์เล่นดีๆ
ทางไหนทางไหน
เอาละครับสามศูนย์แล้วครับมาดูครับยังไงครับฟูทุยครับ
สามต่อศูนย์ เอาเปิดหนึ่งเอายก
ฟูทุยนี่เหมือนไม่เคยเตะด้วยกันเลยนะครับ
เจ้าทุยมงมาเอาเปิด
ดูดีครับลูกจะจ่อตียาวอย่างเงี้ย
เอายก มงไปเอาโดนเขายก
ตียาวครับพี่ทุยแต่ก็ดูดิครับ
เจ้าทุยมงยอดเจ้าเข้มเปิดหนึ่ง
ง่ายไปหมดเลยครับ
เอายกเข้าไปเอาโจห้ามง
พี่โจกับพี่เข้มเห็นหมดเลยครับง่ายเลยครับ
มงไม่ข้ามเอาแล้วครับตอนนี้
ตียังไงก็ไม่ลงครับ ฝั่งนี้ก็ไม่เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับเคยเตะกันมาแล้วที่พุทธบูชาอาทิตย์ที่แล้วครับ ศุกร์ที่แล้วครับ เสร็จฝั่งนู้นนะครับแต่พอมาวันนี้เนี่ย ครอบเจอแจ้ตู้หน่อยแปรข้ามฟรี ก็เนี่ยครับผมถามเตะอยู่มาดิครับนี่ครับโจ้ตู้เนี่ยครับพี่แจ้ไม่อยู่วันนี้มีแต่พี่โจอยู่ผมก็เตะให้ครับมาดิสองหนึ่งแปรข้ามฟรี ผมถามเขาแล้วเขาไม่เตะเมื่อกี้ ผมก็เตะให้ครับผมมาถึงนี่แล้ว นะยังไม่มีเตะครับนะโชคแต่ว่า ถามเขาเตะอยู่เมื่อกี้นะครับโจ้ตู้เมื่อกี้ ตู้บอก ไม่ได้สู้นะครับ เพราะว่าพี่แจ้ไม่มา ใครเล่นขอนแก่นแชมป์ฝั่งปทุมมีอยู่สองสามหมื่นครับอ๋อ หมายถึงแต่ก็พรุ่งนี้นะครับหมายถึงรอบชิงพรุ่งนี้นะครับที่ลุงเสียแว่นพูดถึงนะครับหมายถึง
ทักทายคุณกำพงมุ่งดีแชร์ให้นะครับขอบคุณมากครับ
ถ้าใครว่าขอนแก่นได้แชมป์นะครับฝั่งปทุมนะครับฝั่งลุงเสียแว่นมีให้ ราคาเสมอประมาณสองสามหมื่นนะครับ
เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่งเอายกเจ้าทุยว่าไงปักเขาให้ใส่เน็ตโอ้โห
ดูดิครับแต่ก็สวยๆครับพี่ทุยแกมงครับดูดิครับ
เอาแล้วครับตอนนี้ ไปแล้วครับสี่ต่อศูนย์
เนี่ยครับยกก็สวยครับแต่ตีเสียเองครับแต่ก็
แต่ก็ลูกกลมๆสิบสองลูอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
พี่ทุยตีตามทาง
เกมที่แล้วโปฟุยโปทุย
พี่ทุยตีตามทางเอ๊ะแต่ก็
โปฟูนำไปเจ็ดต่อสามพลิกแพ้นะครับ
เอาละครับแม่ง ไปราคาสี่แต้มสี่ศูนย์ไปราคาสามหนึ่งห้าสองนะครับ ทำเสียเองครับฝั่งนู้นไม่ได้ทำอะไรครับเสือไปก็กักกันครับก็ตี
เอาเสือไปเจ้าทุยเปิดปูยกขึ้นมาเจ้าทุยมงยอดเรียบร้อย
ง่ายๆก็ตีเสียครับ ตุย ไม่มีอะไรฝั่งนู้นเขาก็ไม่ได้ทำอะไรครับแต่ฝั่งนู้นทำเสียเองนะครับแต่ก็ ศูนย์ต่อสี่ครับ ฝั่งนั้นคือเป็นเก่งๆครับเนี่ยครับใช่ครับนะครับพี่ปริวัตินะครับเป็นเล่นขาดขาดเกินๆนะครับเนี่ยครับอย่างเงี้ยครับเหมือนพอๆกันฝั่งนี้เขาไม่ได้มีอะไรดีมากครับแต่ฝั่งนู้นทำเสียเองครับ
เอา โอ้ เอาละครับตอนนี้แต้มไล่มาหนึ่งต่อสามนะครับ
เดี๋ยวตีเสียเดี๋ยว เปิดเสียเดี๋ยวก็ยกกลับหลังเดี๋ยวปล่อยลงครับ
บักยักษ์อยู่สนามไหมบักยักษ์กลับบ้านแล้วครับ
ยังจูนจะเหมือนไม่เคยเตะด้วยกันทั้งที่เตะด้วยกันมาตลอดนะครับฟูทุยริมบึงเนี่ย
ยักษ์ชาละวันกลับไปพิจิตรแล้วครับ
เมื่อคืนก็ได้ยินข่าวว่าเข้ารามอินทรานะครับ ขยับมาที่หนึ่งต่อสี่ครับ
เอาเปิดหนึ่งเอาเจ้าเข้มยกเข้าไปเจ้าโจมงไปเอา
ยังไงครับ เรียบร้อยครับ ราคาอะไรแล้วครับ ตอนนี้ห้าสองรองครับลุงนะครับน่าจะอยู่ที่ห้าสอง สามสองต่อนะครับ สี่ต่อหนึ่งครับ
สี่ต่อหนึ่งนะครับ
หรือหาราคาครับแอดไม่ได้หาราคาแล้วนะพี่ปริวัตินะครับเพราะว่า
เอาเสือไป ผู้เปิดหัว เอายกเข้ามาอยู่ที่เจ้าทุยเอา
เพราะว่าเล่นเยอะนะครับเพราะว่าพี่ทุย
โอ้โหเจ้าโจลอง
ดูดิครับพี่ทุยเบอร์ไปเลยครับ
ลองรอเล่นแล้วนะครับแต่ลูกตะกร้อมันตกใส่เน็ตนะครับ
ก็ยกล้นแต่พี่ทุยก็ตามหม่งครับหม่งแต่ก็ไม่ได้หล่นนะครับแต่ก็หล่นใส่เนตนะครับแต่เจ้าโจนี่ทำเสียเองนะครับนะ จบเกมฝั่งเสียทุยกับชนะคือเก่าครับ ไอ้ พี่คิดดูดิเสียทุยไม่ตีอ่ะเมื่อกี้
สวัสดีครับ
ครับดูดิครับมันเป็นขาขาดเกินเกินทั้งสองฝั่งครับเสียฝั่งนู้นยังตามเยอะอยู่ครับ หนึ่งต่อสี่ครับมาดูครับ
หนึ่งต่อสี่นะครับ
โยงข้ามมาครับเจ้าโจเปิดดีครับ
เอาเปิดหนึ่ง เอายกเอามวงไป โอ้โห
ดูดิครับ โปฟู โปฟูวันนี้ไม่มีเกมเสิร์ฟนะครับโปฟู เอาละครับสี่ต่อหนึ่งครับมาดูครับ
สี่ต่อหนึ่งนะครับเปิดหัว
ไล่ซ้ายไปโปฟูยกมาโปทุยมงมา
เอายกขึ้นมาเจ้าทุยมงมาข้างหลัง เอาเปิดเอาเจ้าเข้มยกโอ้โหยกไม่ได้
เอาละครับยังเกี่ยวได้อยู่ไปแล้วครับต่างคนต่างหลุดครับ ผมอยากลองเนี่ยเนาะครับ
ติดเจ้ายักษ์หมีขาวนะครับ
ใจมักทั้งพี่ผู้คือเก่าครับโอ้โหผมละเห็นใจพี่ปริวัติเหลือเกินนะครับ
ทักทายทั้งห้าสิบกว่าท่านนะครับที่มาติดตามในเพจตะกร้อไฮไลท์มันนะครับ
ถ้าพี่เป็นเพื่อนกับผมในเฟซแต่โทรมาผมยังพอเล่นให้ได้นะครับแต่พี่ต้องโอนให้ผมก่อนนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจด้วยครับอยู่กันยาวๆนะครับ
นะครับ
แล้วก็เลิกเตะแอดมินเลิกไลฟ์สดแล้วครับ
แต่มันไม่ได้เป็นเพื่อนกันในเฟซเนี่ยสิครับพี่ปริวัติเนี่ยผมก็เห็นใจนะครับคนที่อยากเล่นนะครับ
เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาเอา
แต่อย่าพิมพ์ราคามานะครับอย่าพิมพ์ราคามา
เรียบร้อยโอ้
ครับฝั่งนี้ก็ล็อกร้อยครับ ทักทายพี่รุ้เซียนไก่นะครับพี่รุ้เซียนไก่บอกเอามวยอะไรไม่ให้ดูแอดนะครับ พี่รุ้เซียนไก่ก็แซวแซวพี่ภูกับพี่ทุยไปนะ ฝั่งกางเกงดำหัวร้อนแล้วครับแอดอ๋อ นะครับ สี่ต่อหนึ่งครับ ออกออกอุ้ยเจ้าโจเสิร์ฟดีครับลูกนี้นะครับ ฝั่งนู้นเนี่ยเป็นขาดขาดเกินเกินอยู่ครับงานสีน้อง
ทักทายทั้งสี่สิบท่านนะครับ
ไม่น่าใช่นะครับเพราะว่า ฝั่งนู้นก็บุกราคาครับนะครับไม่น่าใช่ครับหนึ่งต่อสี่ครับแทงไล่ซ้ายมาเข้มเอาแล้วครับขาดแล้วครับ
หนึ่งต่อสี่นะครับเอาเสือมาเจ้าเข้มเปิด เอายกขึ้นมาเอายกไม่เข้าเจ้าโจมงไปเจ้าทุยเปิดเข่าเอายก
ยกขาดแล้วครับอุ้ย ดูดิครับโปฟูครับโอ้โปฟูลูกแต้มครับ
เปิด
ลูกแต้มก็ดิ้นครับอะไรของพี่ฟูครับ
เอายกเอามงไปทุยเปิดหัว
เอาแล้วครับ ได้แต้มเปล่าครับเปิดแล้วครับเอายกได้แล้วครับ
ยกมาเจ้าทุยปักเขาให้ยังโย
เอาแล้วครับยังเกี่ยวอยู่ครับยังเกี่ยวมาอยู่ครับโอ้ยังเข้าอยู่ครับ
เจ้าเข้มยกเข้าไปเจ้าโจมงยอดเอาทุยเปิด
โอ้ดูดิครับตะกร้อครับมันไม่เคยเตะ
โอ้โห เจ้าปูเปิดเสียนะครับ
รุดเซียนไก่โคราชมวยลงดี
ทักทายวิชัยตรงวงสกุลนะครับ
อาบังมาเชียร์พี่ภูด้วยไหมครับวันนี้มาครับนะครับนี่นะครับนี่นะครับ
ป่าเจี๊ยบว่างั้นนะครับ
ดูนิ้วผมนะครับนี่ครับแน่นอนนะครับ
ป่านี้พี่ทุยกินแล้วครับป่าเจ้าทุยแต้มตามนะครับ
เสื้อสีน้ำเงินตัวใหญ่ๆครับบาโลฮา
เจ้าทุยตามหนึ่งต่อสี่
ข้างๆเจ้าเนสนะครับ บาโลฮานะครับมาครับมาครับวันนี้นะครับใครเป็น เอฟ ซี บาโลฮาครับ บาโลฮามานะครับ
เอฟ ซี ครับนะครับนะแตกขวาประมาณสี่ลูกนะครับ
เอฟ ซี คอปมันจะเสียวๆหน่อยนะครับ ดูครับลูกแต้มก็ไม่ได้ครับมันเหมือนคนไม่ได้นอนครับฝั่งนู้นนะครับ
เอาเสือไปเจ้าทุยเปิดหัว
เหมือนคนไม่ได้นอนครับเตะตะกร้อ
เอายกเข้ามาเอายกเข้าได้สวยเจ้าทุยมงมาเอาเจ้าเข้มเปิดหนึ่งยกเข้าไป
ยังไงไม่รู้ครับนะครับ ฝั่งนี้นิ่งกว่าเยอะครับ
เอาเจ้าโจ้มงเจ้าทุยเปิดหัว
ฝั่งนี้นิ่งกว่าเยอะฝั่งนู้นวิ่งซ้ายวิ่งขวา
เจ้าทุยยกเข้ามา โอ้โหเจ้าฟูยกนะครับไม่ใช่เจ้าทุยแอดมินลิ้นพันกันแล้วครับ
โปฟูบ่ได้ถอนง้อมือนี่ครับน่าจะใช่นะครับ สงสัยแกไม่ได้ถอนนะครับ หรือแกไปไอ้นี่มาก็ไม่รู้นะครับเหมือนขาคนมันไม่มีแรงครับเหมือนคนไม่ได้นอนนะครับ
เอาทักทายคุณสนธิจอมทะลักนะครับขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามในเพจแล้วก็ไฮไลท์มันๆ
วิ่งเซซ้ายเซขวาเซซ้ายเซขวา
ขนาดนี้นะครับ
สกอร์ยังอยู่ที่หนึ่งต่อสี่นะครับเปลี่ยนเสิร์ฟครับ
หนึ่งต่อสี่ฟูเสือมาเปิดหนึ่งเอา
เอาละครับเสิร์ฟหยอดมาตักหลังเท้าครับอุ้ย
เอามงยอดเอาแล้ว
เอาละครับตักหลังเท้าคืนนะครับ
ปักเขาให้เรียบร้อยไหม
เอาละครับขยับมาที่สองต่อสี่นะครับได้แต้มนะครับฟูทุยครับ
เรียบร้อยโอ้โห
สำหรับฟูทุยริมบึงครับ สำหรับฟูทุยริมบึงขยับมาที่สองต่อสี่นะครับจากสกอร์สี่ต่อศูนย์ครับ มาดูครับมาดูครับว่า จะหาราคาจะดึงราคาจริงอย่างที่ user พูดมาหรือเปล่าครับ สองต่อสี่ครับ
สองต่อสี่เอาเสือมา
เอาละครับวางหยอดอีกแล้วครับอุ้ยเจ้าโจเปิดอุ้ยเปิดเสียครับเอาละครับเป๋แล้วครับ
โจเปิดเอา ยังอยู่เอาวิ่งวิ่งวิ่งเอายังไม่เสียเอาแล้วอยู่ที่เจ้าพุยอยู่ที่เจ้าทุยเอาเอาเอาเจ้าเข้มยกเข้าไป
เป๋แล้วครับ ฟูยกได้ดูดิครับแต่ก็เตี้ยมครับดูดิครับ เปิดทั้งยกครับโอ
เจ้าโจมงไป้เจ้าทุยเปิดเขาเอายกเข้ามาเจ้าทุยมงมาเจ้าเข้มเรียบร้อย
แต่ก็ จะให้ว่ายังไงเอาละครับยังได้อยู่ครับ เอาละครับขยับไปที่สามต่อสี่เจ้าโจงงครับแต่ก็เกี่ยวเข่าครับ
มาแล้ว
โดนเข่าเต็มๆแต่เจ้าโจนี่งงครับ เอฟ ซี ขอบคุณเราครับขอบคุณนะโชคครับนะครับโชคใจประวัติสิรินะครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ ที่ยังรักยังชอบกันอยู่
โอ้โหขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามทั้งหกสิบกว่าท่านนะครับ
ชิงเท่าไหร่ครับแอดมินชิงที่สองหมื่นบาทครับนะครับ นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเจ้าบ้านนะครับโจเข้มนะครับ
ทักทายป๋าเจี๊ยบโคราชด้วยนะครับวิชัยวงตรงวงสกุลนะครับ
ฝั่งนู้นก็จะเป็นตะกร้อนะครับ เดินสายนะครับฟูทุยริมบึงนะครับคู่หูริมบึงแก่นนครนะครับ เอาละครับสกอร์ไล่มาที่สามต่อสี่ครับ นะครับตลาดหุ้นปั่นป่วนนะครับตลาดหุ้นเข้าฝั่งฟูทุยนะครับเหมือเสิร์ฟครับอุ้ยเสิร์ฟดีครับลูกนี้
เอาเปิดหนึ่ง เอายก
มีเป๋ครับโอ้ยกสวยครับ
เอาหมวงไปเอาเกี่ยวเอาเอา
โอ้ พี่เข้มนี่เป็นคนที่เข้มยกดีมากนะครับตะกร้อครับ นี่ครับเหมือนห้อยไปเลยครับ เอาละครับสี่ต่อสามนะครับ สี่ต่อสามครับมาดูครับยังไงครับ
เปิดหนึ่ง
โอฟูจับหนึ่งเอาละครับเป๋อีกแล้วครับดูดิครับตะกร้อเป๋ง่ายมากครับ
เอายก เอามงมาเปิดหัว
เอาละครับเกี่ยวครับฝั่งนี้เกี่ยวแล้วครับเอาละครับจ่ออย่างนี้ครับ
เอายกเจ้าโจ มงไปเรียบร้อย
ไม่เหลือนะครับเอาละครับคิดถึงพี่ต่ายพุทธบูชาครับคนหายไปใส่นอกครับอ๋อ
ใช่ครับฝั่งเสื้อขาว ฝั่งนู้นนะครับเป็นโปรโมเตอร์ฟู original นะครับใส่เสื้อขาวโพกผ้าสีขาวนะครับ
ต่ายพุทธบูชานี่ก็ไม่ได้เจอหน้านานแล้วครับสงสัยแกจะกลับบ้านกลับไปอยู่บ้านหรือเปล่า
รองเท้าสีขาวถุงขาวยาวๆสีขาวนะครับ
ไม่เห็นมีเตะเหมือนกันนะครับ ไม่เห็นลงรายการหรือว่าแกจะแขวนรองเท้าไปแล้วก็ก็ก็
โปรโมเตอร์ฟู original นะครับลงทำการแข่งขันเอง
ก็ก็อันนี้ก็ไม่แน่นะครับ
เอาโจห้าวเสิร์ฟไป
เอาละครับเจ้าบ้านขยับอีกหนึ่งแต้มห้าสามนะครับ
ฟูเปิดหนึ่ง ฟูยกเข้ามาเจ้าทุยปักเขาให้เอาแล้วเจ้าเข้มแตกโอ้โห
พอได้ครับแบบนี้พอได้ ฝั่งนู้นก็ยกได้บ้างไม่ได้บ้างครับส่วนตัวแล้วพี่ฟูเนี่ยพื้นจะเป็นรองพี่เข้มนะครับนะครับ พื้นเป็นรองพี่เข้มอยู่แล้วนะครับ นะครับสามต่อห้าครับเปลี่ยนเสิร์ฟครับ
สามต่อห้าเอาเสิร์ฟมา
ครับสามต่อห้าครับไปไหนครับวางหยอดอีกแล้วครับเจ้าโจโอ้โห
เอาเสิร์ฟข้ามนะครับ
เอาละครับเสิร์ฟเสียอีกแล้วครับ นะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามานะครับ สกอร์ที่ห้าต่อสามครับ
ทักทายคุณธนงเหล่าอินด้วยนะครับ
มาดูครับ
ห้าต่อสามนะครับ
ก็ครับ
ทุย
เอาแล้วครับเป๋อีกแล้วครับพี่ปูครับเอายกได้ครับ
ผู้ยกเข้ามาเจ้าทุยมงมาโอ้โห
โอ
มงอ้อก
ตะกร้อครับ ตีไปไหนครับพี่ทุยครับ ไอ้ทุยเจ้าคือมงตะกร้อแล้วนะ ตะกร้อคือมงเงี้ยวสั่นตะกร้อมันงามจอน่ะมันสูงสูงเนี่ย จิ้มลงก็ลงแล้วตะกร้อยังไปตีสั่นตะกร้อไม่ได้ตีเสียได้ตะกร้อ
มันยกยอดมากเลย
อ๋อเปลี่ยนฝั่งเบิ่งเบิ่งมันดี เอาละครับเปลี่ยนฝั่งมาเลยครับฝั่ง
นักฟุตบอลตัวจิ๋วนักฟุตบอลตัวจิ๋วนะครับ
ฝั่งเดินสายครับ สามต่อหกครับไล่มาสามต่อสี่ ฝั่งเจ้าบ้านขยับหนีอีกสองแต้มครับฝั่งนู้นน่ะ เห็นพี่ทุยบอกว่ามันลมนะครับลมมันย้อนนะครับฝั่งนู้นนะครับมาดูครับว่าฝั่งนี้จะดีขึ้นหรือเปล่าครับ เอาละครับหกต่อสามครับมาดูครับจะล็อกได้ไหมครับ
หกต่อสามนะครับเจ้าบ้านนำอยู่นะครับเจ้าโตเซิร์ฟมา
เอาครับพี่ทุย
กูเปิด
เอาละครับพอได้ครับ
ยกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าทุยปักเขาให้โอ้โห
นี่ครับตีเสียเลยครับดูดิครับ
โอ้โหเอาแล้วครับ
ขอชื่อเฟซต่อไปแอดผมไม่แน่ใจครับผมไม่ทราบนะครับ
ตอนนี้เจ้าบ้านขึ้นนำแล้วครับ เจ็ดต่อสามนะครับแต่ก็เกมสิบสองนะครับ
ถามนะครับสนามเพชรเต็มหกสิบแปดครับ สิ้นเดือนก็จะลงไปกรุงเทพหาไปหน่อย
เอาสืบมาเจ้าทุยเปิด
จะมาทำไมครับก็มีแต่จะกลับแล้วครับโลกมันเยอะครับกระโชก
เจ้าฟูยกเจ้าทุยมงไว้เรียบร้อย
ตีเสียเองนะครับ เอาแล้วครับ สามต่อเจ็ดครับ อย่าเสิร์ฟเบาอย่าเสิร์ฟเบาเสิร์ฟยาวครับเอาโยง มีแค่แทงกับโยงครับพี่ฟูเพราะว่ามันลม
เอาละครับสามต่อหกนะครับ
สามต่อเจ็ดแล้วครับ
สามต่อเจ็ดนะครับ
นะครับสามต่อเจ็ดแล้วครับ
เปิดหนึ่งเจ้าเข้มยกเข้ามา เอามงมาเปิด
เอาแล้วครับยังได้อยู่ครับยังเกี่ยวได้อยู่ครับพี่ทุย
เจ้าทุยยกเข้าไปเอามง
โอ้ยแต่ก่อนไหม เดี๋ยวนี้พี่แว่นซีโอเรายังเตะอยู่บ่ครับเตะครับนะครับ ลุงแว่นก็ยังเตะอยู่แล้วลุงแว่นก็ยังดูอยู่ในนี้นะครับก็ยังดูในไลฟ์สดอยู่ครับ ครับไม่ได้แต้มนะครับ เอาละครับเจ็ดต่อสามครับมาดูครับ
เจ็ดต่อสาม เอาเปิดหนึ่ง
หยอดง่ายๆโจฟูยกไปยกค่อนข้างสวยครับ
เอายก ปักเขาให้โอ้โหเอาละครับ
ฟูฟู
โชค
พี่เปลี่ยนจังหวะโยงเป็นแทงยาวบ้างดิ
ดีไม้แบบก่อสร้างเบอร์สามสู้สู้เอาแล้วครับ
ฟู
ทักทายนะครับโชคดีไม้แบบก่อสร้างขอนแก่นนะครับ
ขาขวาโจฟู พี่
เชียร์ โปรโมเตอร์ฟูออริจินอลนะครับ
เชื่อผมเนี่ยฟู
อันนี้แอดพงคนรักตะกร้อนะครับหรือเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับไลฟ์สดอยู่ตอนนี้
โอ้เชื่อผมเนี่ย มันเยอะจะตาย
สามต่อเจ็ดนะครับ
ไปแล้วครับโยงอีกแล้วครับ
เปิดหนึ่ง
เปิดดีครับ
เอาเจ้าเข้มยกเข้ามาเอายกล้นเจ้าทุย
เปิดดียกดีครับเอาแล้วครับล้นอีกแล้วครับได้แต้มนะครับลูกนี้
เอาฟูยกเข้าไปเจ้าทุยปักเขาให้เอาแล้วได้มาอีกหนึ่งแต้ม
เอาแล้วครับขยับไปอีกหนึ่งแต้มครับ เสียเจิมเลิกเตะยังนะครับสำหรับปาน้อยครับสำหรับปาน้อยเสียเจิมจะเลิกเตะไปนานแล้วนะครับเลิกตั้งแต่สมัยเสรีไทย
บอกครับบนอะไรครับป๋า เสียงเหมือนคนแก่
สมัยเสรีไทยสามสิบแปดยังจัดอยู่ครับสมัย
เอา บนให้โปฟูเติบตะกร้อไม่กินนะครับตอนนี้โปฟูแต้มตามอยู่ครับสี่ต่อเจ็ดนะครับ
จัดที่เสรีไทยอยู่เสียเจิมแกเลิกตั้งแต่ตอนนู้นแล้วนะครับ เอาแล้วครับเดินสายครับภูทุยขยับไปอีกหนึ่งแต้มครับ สี่ต่อเจ็ดแล้วครับ
เอาเสือไป
ไปไหนครับเอาแล้วครับวางสั้นดีครับเอาแล้วครับมีเป๋ครับ
เจ้าโจเปิด เจ้าเข้มยกเข้ามาเอายกล้นเอาแล้วเอามงไป
เอาแล้วครับล้นอีกแล้วครับ
ยังอยู่อยู่ที่เจ้าโจมงมาโอ้โหมงไม่ข้าม
เอาแล้วครับขยับมาอีกหนึ่งแต้มครับชิงเท่าไหร่ครับแอดคู่นี้ครับชิงสองหมื่นครับ
เอาแล้วตอนนี้เป็นห้าต่อเจ็ดแล้วห่างกันสองแต้มโอ้โห
นะครับชิงเงินรางวัลกันที่สองหมื่นครับแต่ขานอกนี่ท่วมครับ ขานอกนี่น่าจะประมาณสามสี่หมื่นนะยืนนะครับยืนนะครับใช้คำนี้นะครับ ท่วมจริงๆครับ นะครับแล้วก็พี่ทุยแกก็เล่นท่วมอีกนะครับ เอาแล้วครับขยับไปที่ห้าต่อเจ็ดแล้วครับ
อยู่ที่สนามเพชรเกษมหกสิบแปดนะครับ ทักทาย
ห้าต่อเจ็ดแล้วครับเอาละครับโยงมันสูงเฉยๆแต่มันไม่สุดนะครับ ไกลแล้วครับเอาแล้วครับง่ายแล้วครับได้แต้มนะครับโอ้ยกสวยครับโอ้โห
เปิดหนึ่ง เอายก ปักเขาให้เรียบร้อย
นี่คือตัวยกผมนะครับพี่โค
เอาละครับตอนนี้แต้มไล่มาหกต่อเจ็ดนะครับสี่คนในสนามครอบบางพีคนเดียวไหวไหมครับแอด
พี่ เปลี่ยนจากโยง
ถ้า เจ้าเจ้าครอบตาเตะกับทุยกับโปฟูคงไม่เตะนะครับ เพราะเคยทีมงานเดินสายด้วยกันนะครับคงไม่เตะนะครับ
เอาละครับเดินสายขยับมาอีกหนึ่งแต้มครับ
แต่ฝั่งโน้นน่ะเขาคงไม่สู้นะครับเจ้าครอบคนเดียว
ทุยเล่นผิดฟอร์มมากๆตอนนี้ เสียง่ายเกินนะครับพี่ทุยบอกว่ามันลมนะครับมันเตะยากครับฝั่งนู้นมันลมนะครับ
เอาละครับตอนนี้แต้มไล่มาเป็นหกต่อเจ็ดนะครับ
พอแกเปลี่ยนฝั่งมาแกขึ้นมาสามแต้มแล้วครับนะครับเอาละครับหกต่อเจ็ดแล้วครับ
ไอ้แม็กแม็กถอยถอย
เพราะว่าฝั่งนู้นแกบอกว่ามันเล่นยากครับมันลมนะครับพอมาฝั่งนี้เริ่มเล่นได้แล้วครับ
โจเปิดหัว เจ้าเข้มยกเข้ามา เอามวงมา
เอาละครับเหี่ยวอีกแล้วครับหยิบสดอีกแล้วครับ
ทุย เอาแล้วอยู่ที่เจ้าทุยเอามวงไปข้างหลังเอา
ยกค่อนข้างห่างครับ เอาละครับยังไงครับฝั่งนู้นครับแก้เหมือนกันหรือเปล่าครับ
เจ้าเข้มยกเข้ามา เจ้าโจมวงมาเปิดเอาวิ่ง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 เก้าอี้ไม่เอาออกเก้าอี้ไม่เอาออก
เอาละครับเกี่ยวแล้วครับยังไงครับ เอาละครับยังได้อยู่ครับยังไงครับ อุ้ยพี่ทุยอุ้ยพี่ฟูล้มครับพี่ฟูล้มยังลุกขึ้นมาอยู่ครับ
เอามวงมาเรียบร้อย
โอ้ครับ
เอาไปไกลหน่อยเก้าอี้ไม่มีใครนั่งอ่ะโอ้ย
เสื้อแดงลบแนวท่าน ใช่ไหมเออประมาณนี้พอดีโอเคครับบอกให้แล้วนะครับ
เอาออกไปไกลเลยเก้าอี้อ่ะ
ก็บรรยากาศมันก็อย่างนี้นะครับขอโทษด้วยนะครับ โอ้ยเสียดายครับครับแอดผมก็
เจ็ดพี่ภูครับเอาละครับตอนนี้
ฟัง
เจ้าบ้านนำอยู่ที่เจ็ดต่อหกนะครับ
ตั้งแต่แรกเลยครับผมมีปริวัตินะครับ พี่ปริวัติเนี่ยน่าจะเป็น เอฟ ซี พี่ทุยเอ้ยพี่ฟูโดยตรงครับ เอาละครับเจ็ดต่อหกครับ เอาละครับเจ็ดต่อหก
เจ็ดต่อสี่นะครับ
เจ็ดต่อหกครับ
เจ็ดต่อหกนะครับพูดผิดครับเอา
เอาละครับเปิดเสียยังยกได้อยู่ครับโอ้โหดูดิครับตีแล้วนอนครับ
เจ้าทุยปักเขาให้โอ้โห เอาแล้วครับตอนนี้แต้ม
เอาละครับ ฝั่งเจ้าแม็กบอกบักเข้าไปครับ
ตามมาหกต่อเจ็ดนะครับ
สวัสดีค่ะแอดมินคอฟนะครับ จิตวดาอ๋อสวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับนะครับ สวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับเนี่ยสกอร์ตอนนี้อยู่ที่หกต่อเจ็ดนะครับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมอาจจะไม่รู้เหลี่ยมไม่ทราบเหลี่ยมนะครับ
เอาหกต่อเจ็ดนะครับ
เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมสี่หัวสี่แปรนะครับแต่เสิร์ฟได้คนละตัวนะครับคนละคนนะครับเป็น
ไม่เห็นไม่เห็นนะครับหัวแดงไม่เห็นนะครับ
เป็นพี่ฟูแรกเสิร์ฟกับ
เดี๋ยวถ้าเห็นเดี๋ยวจะบอกทักไปหานะ
เจ้าโจนะครับ ฝั่งโน้นนะครับก็จะเป็นโจเข้มนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฟูทุยริมบึงครับคู่หูเดินสายนะครับ
หัวแดงลูกพี่หยองไหมครับ ลองดูให้หน่อยนะครับขอบคุณครับอ่าเดี๋ยวดูให้นะครับแต่ยังไม่เห็นหัวแดงนะครับ
เอาละครับหกต่อเจ็ดครับมาดูครับ
จะอ้วน
อาจจะเดินผ่านกล้องบ่อยยังไงก็ขอโทษขออภัย user นะครับเนื่องจากทางเดินครับมันเป็นทาง บอกให้แม็กหลบหน่อยโอเคครับ
หกต่อเจ็ดต่อแม็กลบเขาหน่อย
เอาละครับไล่ซ้ายดีครับยังไงครับโอ้ยกสวยครับ
เอาม่วงมาเอาเกี้ยวโอ้โห
เอาละครับเจ็ดต่อหกครับมาดูครับ ฝั่งผู้มาเยือนครับฝั่งเดินสายจะล็อกได้หรือเปล่าครับ ไล่ขวามาพี่ปูจับได้ยกโอ้ยกสวยครับลูกนี้
เอาเปิดหนึ่ง เอายก เจ้าผู้ ปักเขาให้เรียบร้อย
น่าจะไม่มีปัญหาครับยกนี้น่าจะไม่มีปัญหา สงกรานต์แอดเมื่อบานบอกครับนะครับกลับพรุ่งนี้แล้วครับนะครับสำหรับพี่
เจ้าเจ้าวีรพงษ์เรียกดีทักมาหาเจ้า
เอ่ออะไรเนี่ยครับ
เจ้านิก
กลับพรุ่งนี้นะครับกลับพรุ่งนี้นะครับผมกลับพรุ่งนี้เลยนะครับอุ้ยเสิร์ฟดีครับ
เจ้านิกก็ได้นะ เจ้านิกมาในสนามนะ
เป๋แล้วครับเอาละครับเซแล้วครับยังไงครับพี่เข้มครับยกได้อยู่ครับ
เจ้านิกพุทธบูชานะเอาเปิดหนึ่งเอายกเข้าไป
อุ้ยยังได้อยู่ครับเอาละครับเป๋แดกหรือเปล่าครับเป๋แดกหรือเปล่าพี่เข้มเป๋แล้วครับ
เอาเจ้าเข้มเอาเจ้าเข้มว่าไงเอายกเข้ามาเอายกล้น
เอาละครับล้นแล้วครับโอ้โหไม่ล้นครับ เจ้าโจไม่ตีครับมันลมครับมันลมครับ พี่ทุยเนี่ยถึงกับมือกุมอกเลยครับ โอ้โหโอ้ ดีครับนี่ครับโอ้โหอาเมนเลยครับดูครับดูดิครับ โอ
ลูกตะกร้อมันข้ามมาแล้วครับจริงๆแล้วมันข้ามมา
้ เข้มต้องแลกยกกับสิงห์นะครับ
แล้วมันมาเจอลมต้านแล้วมัน
สิงห์มวยน้อยอยู่เฉยๆนะครับนะสิงห์มวยน้อยอย่าห้าวนะครับ
โกฟูขาหายเดียวเหรอครับ
เดี๋ยวลงรายการแล้วจะซีดนะครับสิงห์มวยน้อยครับ
เจ้า
แสดงว่า
วีรพงษ์เรียกดีทักหาเจ้านิกพุทธบูชาก็ได้เลยนะเจ้านิกมาในสนามละ
แสดงว่า ตอนนี้กรุงเทพโควิดไลน์มันบอกครับแอดใช่ครับก็ค่อนข้างเยอะนะครับพบผู้ติดเชื้อเยอะนะครับช่วงนี้นะครับ
ทักทายทั้งแปดสิบกว่าท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ
ออฟกลับบ้านวันไหนนะครับ
คุณพนงเหล่าอินด้วยนะครับ
กลับพรุ่งนี้นะครับนะครับ
โกฟูขาหายเจ็บหรือยังครับ คิดว่าหายเจ็บแล้วนะครับ
กลับพรุ่งนี้นะครับพี่นะครับ นะครับเดินทางกลับพรุ่งนี้นะครับ
แม็กแม็ก แม็ก
ถ้ามีเวลาว่างวันที่ยี่สิบก็น่าจะไปเล่นที่วังสามหมอนะครับวันที่ยี่สิบนะครับ
เอาไม่สามร้อยเลย
ไม่มีแล้ว ไปไกลแล้วลูกหมาหิว
ไหลสดอยู่
คนจังหวัดอะไรนะครับคนบึงกาฬนะครับพี่
เอาแล้วครับเจ้าเข้มยกเข้ามาเจ้าโจม่วงมาเอาโห
เอาละครับยกสวยครับ เอาขึ้นมาใส่ตีน โอ้โห พอดีมีคนจีบเหลี่ยมมาอ๋อหมายถึงพี่โมจะเป็นสปอนเซอร์ให้เหรอครับหรือยังไง
ทักทายทั้งเจ็ดสิบกว่าท่านนะครับ
ผมรู้แล้วครับผมรู้ผมพอรู้ครับว่ามีคนจีบเหลี่ยมมาแต่ผมไม่ได้ซ้อมตะกร้อเลยนะครับพี่โมนะครับ
เสิร์ฟมา ทุยเปิด
เปิดได้ครับเอาแล้วครับโปฟูยก
ปูยกเอาเอายกล้นเอาแล้วอยู่ที่เจ้าเข้มยกเจ้าโจมงมาเจ้า
เอาแล้วครับยังไงครับยังไงครับ เอาแล้วครับ
โอ้เรียบร้อย
ดูดิครับตะกร้อได้ง่ายเสียง่ายครับดูดิครับ ลมน่าจะมีส่วนครับดูจากยอดไม้แล้วลมแรงมาก ครับใช่ครับนะครับ เอาแล้วครับแปดเจ็ดครับ
แปดต่อเจ็ดนะครับ
เอาแล้วครับ มาดูครับ
เอาเปิดหนึ่ง
มาดูครับ
เอายก
ของเจ้าโจ
ปักเขาให้เอาตีหัวเอาเจ้าเข้มยกเข้ามาอยู่ที่เจ้าโจเอามงมาเอาโอ้โหเอาแล้วเก้าต่อเจ็ดแล้วครับตอนนี้
เจ้าโจบอกลมนะครับ ไปแล้วครับโอ้โห เป็นบุกบุกโดนโดน เป็นที่โทรศัพท์ผมหรือของแอดครับอ๋อของของพี่นะครับออกเข้าใหม่นะครับของผมไม่เป็นไรนะครับ
เสียงดังมากใช่ครับเสียงดังมาก
อันน้อยสองดาวเขาอยากสอบน้ำครับให้พี่ถามหน่อยครับ ท็อปมวยน้อยขี้กลัวด้วย กลัวอะไรล่ะลุงผมไม่เคยเห็นเขาลุงให้ผมไปเตะยังไงอะลุง
เฮ้ย
ดูดิครับเสียง่ายครับฝั่งนี้โอ้ไล่มาเจ็ดเท่าแล้วเสียอีกครับ
เอาละครับเสียงดังมากขอบคุณมากครับอ่าทักทาย
เสียง่ายครับสามแต้มติดครับโอ้ดูดิครับตะกร้อ
ป๋าชัยเชียงกงนะครับ คนบ้านไผ่ใจเกินร้อยนะครับ
โอ้เอาเอาหมดพอดีนะครับสิบต่อเจ็ดแล้วครับดูดิครับไล่มาเจ็ดเท่า เสียไปอีกสามแต้มครับ สิบต่อเจ็ดครับมันเกิดอะไรขึ้นครับวันนี้เล่นตะกร้อเป็นขาดขาดเกินเกินครับพี่ทุยก็ไม่ดี
สิบต่อเจ็ดนะครับ
ฟูก็ไม่ดีครับตะกร้อครับ
เอามงไว้โอ้โห
ตะกร้อมันไม่มันพอๆกันเลยครับไม่มีใครดี สนใจทักแชทที่มา <laughs> เดี๋ยวพี่มู add มาแล้วกันนะครับ add เฟซผมมาก่อนนะครับ
เจ้าเจ้าวีรพงษ์เหล็กดีทักหาเจ้าเปียกก็ได้เจ้าเปียกอยู่ในสนาม
ผมขอดูหน้าคู่ต่อสู้ก่อนนะครับ ครับ ผมเตะให้หมดแล้วครับแถวบ้านเรานะครับแต่ว่าผมต้องเห็นรูปก่อนนะครับ นะครับพอสู้ได้ผมสู้ให้นะครับ
เจ็ดต่อสิบนะครับเอาเปิดหนึ่ง
ครับผมเตะให้นะครับนะครับ ราคาซ้อมผมไม่กลัวหรอกครับ
เอายกเข้ามาเอายกล้นอยู่ที่โบฟือยกเข้าไปอยู่ที่เจ้าทุยมงไป
โอ้ยตะกร้อแม่
โอ้โหมงออกนะครับ
โอ้ยทุยจะตีเขาช่องกลางกันเลยตัวตะกร้อแม่โอ้
เออตีหัวไม่หัก
อะไรตียาวออกไปเลย จะได้เต็มก็ไม่ได้เต็ม เอาละครับสิบต่อเจ็ดครับจะได้แต้มไม่ได้แต้มครับอุตส่าห์เขายกล้นมาครับยกไปสวยๆก็ตีออกครับ
สิบต่อเจ็ดนะครับตะกร้อเกมสิบสองนะครับ อันนี้ครับ เอาเปิดหนึ่ง
ยังไงครับพี่ทุยวันนี้ครับ
เอายกอยู่ที่เจ้าทุยเอายกล้นเอาแล้วเจ้าเข้มยกเข้ามา
เอาอีกแล้วครับยกล้นไม่โดดอีกแล้วครับ
โอ้โห เจ้าโจฟาว
โอ้เอาละครับฝั่งนู้นพลาดเองครับพี่วันมาดีพี่ ยังไงครับตะกร้อครับ ไอ้ทุยละคนใสครับพี่ทุยคนหนองคายนะครับผมคนบึงกาฬครับพี่ทุยคนพลพิสัยครับอยู่ติดกันนะครับ พี่ทุยพลพิสัยผมโซ่พิสัยนะครับ
ทักทายคุณวุฒิพงษ์คงทวีนะครับแชร์แล้วครับ
คนหน้าตาดีๆจะออกหนองคายบึงกาฬนู่นแหละครับ
ชัดแจ๋ว ขอบคุณครับห้าห้าว่างั้น
เฟซชื่ออะไรครับ พี่ทุยรู้จักอยู่ ก็คอฟฟี่บูครับ
เจ็ดต่อสิบ
พี่โมนะครับคอฟฟี่บูครับ
เปิด เอายกเอาเจ้าเข้มมงมาเจ้าทุยเปิดหัวเจ้าผู้ยกเข้าไปอยู่ที่เจ้าทุยเอายกล้นเอาแล้วเปิดแตกเอา
ปูทุยชนะได้แค่ ปูทุยชนะได้แค่ตุ้ยแหละและพม่าน้อยแล้วนะครับ
โอ้ โหมาแล้วครับเป็นแปดต่อสิบ
อาจจะจริงของลุงนะครับภูทุยนะครับ
อยู่รอบๆสนามนะครับ
พระละเอียดละเอียดนี่ได้แต้มไปนานแล้วนะครับ
เจ้าวีรพงษ์นะครับ มีเจ้าเมนะครับทักหาเจ้าเมก็ได้
ทักทายเอ็ดมินแจ็คชลบุรีด้วยนะครับเป็นตาญาติ
เจ้าเมเจ้าก๊อฟเมืองการนะครับ
บึงการนัมเบอร์ใดครับนัมเบอร์ใดแอดลุงยูเซกา
อยู่ในสนามนะครับ
อ๋อผมอยู่โซ่พิสัยนะครับนะครับสำหรับ
แล้วก็เจ้าเก่งหมีขาวนะครับอยู่ในรอบๆสนาม
นะครับลุงบุญลุงบุญศรีนะครับ นะครับผมอยู่โซ่พิสัยนะครับนะครับ ถ้าพูดถึงตะกร้อเรื่องตะกร้อถ้าอำเภอโซ่ถ้าโซ่พิสัยนะครับ รู้จักนะครับ
เอาเสือไปเอาเปิดหนึ่ง
เอาละครับแปดต่อสิบนะครับยังไงครับ
เอายก
ยกค่อนข้างดีครับเอาแล้วโอ้ยง่ายๆแม่มึงดูตะกร้อเนี่ย
เอามงมาเอาเปิดโอ้โห เจ้าทุยเปิดเสียนะครับ
ง่ายอะตะกร้อ ได้เต้มเดี๋ยวกลับมาเสียเต้ม เออ แอดครับตอนนี้ถนนเส้นอุดรไปบึงกาฬเขาเป็นสี่เลนแล้วแมนบอกครับถูกต้องครับนะครับ อุดรไปบึงกาฬสี่เลนแล้วนะครับนะครับ เจริญแล้วนะครับนะครับใหม่ๆสวยๆอิงๆเลยครับ
เอาเปิดหนึ่ง ผู้ยกเข้าไปอยู่ที่เจ้าทุยปักเขาให้โอ้
โอ้ยยกดีครับ โอ้โหตะกร้อแม่
โหมงใส่เน็ต โอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้เจ้าบ้านขึ้นแท่นแล้วครับ
ดูดิครับจากจะได้แต้มมาเสียแต้มวันนี้พี่ทุยตีขี้เหร่จริง เลยตีไม่ได้ลุ้นเลยตี
สิบเอ็ดต่อแปด
สิบเอ็ดต่อแปดครับ
เอาเปิดเขาเอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าทุยมงไปก่อนเอาเจ้าโจเปิด
โอ้โหครับ พี่ฟูแก
เอาเข้มยกเข้ามาเจ้าโจมงโดนเขา
เสียง่ายมากครับง่ายๆแหมนะครับแมนครับเนี่ย
จบเกมนะครับโอ้โหโปรโมเตอร์ฟูกับเจ้าทุยแพ้ให้กับเจ้าบ้านไปนะครับด้วยสกอร์สิบสอง
เสียง่ายมากเลย โอเคครับขอ เจี๊ยบ
ต่อแปดนะครับ
ลุงลุงขอค่าเบียร์ด้วยนะ
ขอบคุณทั้งแปดสิบท่านที่เข้ามาติดตามครับสนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงษ์เดชนาคู่สร้างนะครับข้าวหอมมะลิบังสุรินทร์ป๋าหมานสอสะพานแพง ที เอ็ม เจ สปอร์ตของเจ้าบอลเซบักของ บุญอุดมสปอร์ต ผู้ผลิตเสื้อกีฬาจากชลบุรีนะครับธนงเหล่าอินผู้โปรฟูทำไม่ได้เองครับใช่ครับแพ้สองเกมนะครับ คู่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยดูคู่ต่อไปนะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ